ผลบอลเมื่อคืน เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวฟุตบอลนะครับ ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเป็นการแข่งขันที่มีผลต่อการจัดอันดับในกลุ่มต่างๆ เริ่มต้นด้วยการแข่งขันในกลุ่ม ดี ฝรั่งเศสเสมอโปแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ที่เมืองดอร์ทมุนด์ โดยได้คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ยิงจุดโทษให้ฝรั่งเศสขึ้นนำในนาทีที่ ห้าสิบหก แต่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ตามตีเสมอให้โปแลนด์ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า การเล่นของฝรั่งเศสในเกมนี้ยังไม่น่าประทับใจนัก แม้จะครองบอลเหนือกว่า แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับ ห้า คนของโปแลนด์ได้ ขณะที่ผู้รักษาประตูโปแลนด์ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ผลเสมอนี้ทำให้ฝรั่งเศสจบอันดับ สอง ของกลุ่ม ดี และต้องเจอกับทีมของกลุ่ม อี ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งกลุ่ม อี มีทีมที่แข็งแกร่งอย่างโรมาเนีย เบลเยียม สโลวาเกีย และยูเครน ทำให้เส้นทางสู่แชมป์ของฝรั่งเศสจะไม่ง่ายอย่างแน่นอน ต่อกันที่คู่ในกลุ่ม ดี อีกคู่หนึ่ง ออสเตรียสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะเนเธอร์แลนด์ สาม ประตูต่อ สอง ที่กรุงเบอร์ลิน ออสเตรียได้ประตูนำจากการทำเข้าประตูตัวเองของโดนีนมาเลนในนาทีที่ หก ก่อนที่โคดี้กักโปจะตามตีเสมอให้เนเธอร์แลนด์ในครึ่งหลัง ต่อมาเป็นทางโรมาโน ชมิด พาออสเตรียขึ้นนำอีกครั้ง แต่ไม่นาน เมมฟิส เดปาย ก็ตีเสมอให้เนเธอร์แลนด์ แต่สุดท้ายมาเซล ซาบิตเซอร์ยิงประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบ ส่งผลให้ออสเตรียเก็บ หก คะแนน คว้าแชมป์กลุ่ม ดี ส่วนเนเธอร์แลนด์ต้องผ่านเข้ารอบในฐานะหนึ่งในสี่ทีมอันดับสามที่ดีที่สุด ซาบิตเซอร์ ฮีโร่ของออสเตรียกล่าว หลังเกมว่าการชนะแบบนี้คว้าแชมป์กลุ่มยิงประตูชัย มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว ทีมของเราหมุนเวียนผู้เล่นได้ดี ทุกคนรู้ตำแหน่งและหน้าที่ของตัวเอง มาต่อกันที่กลุ่ม ซี ทีมชาติอังกฤษเสมอกับสโลวีเนียแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ แม้ว่าอังกฤษจะครองบอลถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่กลับทำได้เพียง สามช็อตที่ยิงตรงกรอบ แนวรับของสโลวีเนียโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้สโลวีเนียผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยจบอันดับ สาม ของกลุ่ม ผลการแข่งขันนี้ทำให้อังกฤษคว้าแชมป์กลุ่มไปครอง จบอันดับหนึ่งด้วยผลงาน ห้า คะแนนจาก สาม นัด แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลได้ ต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นเพื่อหวังไปไกลในทัวร์นาเมนต์นี้ แฮร์รี่เคน กัปตันทีมอังกฤษกล่าว หลังเกมว่าเราภูมิใจที่จบอันดับหนึ่งของกลุ่ม มันไม่ใช่เรื่องง่ายในทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้ เกมนี้เป็นเกมที่ยาก แต่น่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเราจาก สาม เกมที่ผ่านมา แม้เรายังขาดความคมในจังหวะสุดท้ายอยู่บ้าง ปิดท้ายกันที่เดนมาร์กเสมอกับเซอร์เบีย ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ ที่สนามในเมืองมิวนิก ผลการแข่งขันนี้ทำให้เดนมาร์กผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ซี เกมนี้เดนมาร์กเล่นแบบรักษาผล เพราะแค่เสมอก็พอที่จะผ่านเข้ารอบ แม้จะมีโอกาสมากกว่า โดยเฉพาะจากการทำเกมของคริสเตียน อีริคเซน แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ ส่งผลให้พวกเขาเสมอเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันในทัวร์นาเมนต์นี้ ขณะที่เซอร์เบียที่ต้องการชัยชนะ แต่ก็ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับกองหน้าได้มากพอ และจบด้วยการตกรอบ เดนมาร์กจะพบกับเจ้าภาพเยอรมนีในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย การแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ โดยทีมต่างๆต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในรอบต่อไป เพื่อเข้าสู่รอบลึกๆของทัวร์นาเมนต์นี้ และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่น่าสนใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ